เร็วเอามาใส่เอามาใส่ใส่เลย
ใส่ดิ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เวียกเวียก
ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยใส่เลยใส่รองเท้าเลย
ใส่ ใส่
ใส่รองเท้าเลย ใส่รองเท้าเลยเร็ว โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย รองเท้าเก่งมากเลยมาลงมาลงมา ลงมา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 เมื่อพ่อกับแม่จะไปทำงานพร้อมกันนะครับ
ไป
มามานี่นี่ออกมานี่เร็ว เข้าบ้านเร็วลูก เข้าบ้านลูกไป เข้าบ้าน โอ้โหเตะ มาเร็วเข้าบ้านเร็ว มามาหาพ่อเร็ว ตามมาหาพ่อเร็ว มา เร็ว เร็วมาหาพ่อทางนี้ ไปไกลแล้วมานี่เร็ว พ่อกลับบ้านแล้วเร็ว มีตังค์ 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 มานี่เร็ว เร็ว พ่อไปนะ รถลูก ให้พ่อจับหน่อย ให้พ่อจับหน่อย
เอาน้ำลายหก
พ่อจับหน่อยนะ ไปกลับบ้านแบบ
น้ำลายหก
โอ้วิ่ง มาเร็ว ไปพ่อไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน เร็ว บ๊ายบายลูก เอาอุ้มหน่อยเอาอุ้มหน่อย เป็นไรลูก เรียกแม่ก่อนแม่
แม่
อือหืออือหือ อ่ะ